พระมีความเมตตาไหมลูกถ้าพระเป็นตัวอย่างเป็นแบบเป็นแผนให้กับประเทศชาติบ้านเมืองให้กับสังคมเนี่ย นี่เลยเป็นการเริ่มต้นก่อน จะให้หลวงปู่เทศจนถึงวันตายเขาก็หัวเราะเยาะเย้ยถากถาง ไม่มีประโยชน์นะลูกนะ อย่าว่าแทบทุกกันคือทุกกันเลยนี่พ่อเทศเพื่อความสามัคคีที่ทำที่วินัย เทศเพื่อความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและกัน เป็นตัวอย่างให้กับสังคม แล้วเอาตัวอย่างที่ดีสอนโลกสอนสงสารสอนสังคมเขา แค่นี้ก็ยังทำไม่ได้อยู่ลูก พระก็เลยเห็นแต่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่ดีเป็นเจ้าลัทธิเจ้าทิฏฐิมานะ ให้อย่าไปสอนใครแล้วลูก พอพูดขึ้นก็เทเรื่องมรรคเรื่องผลโน่น บางทีก็เทเรื่องนรกโน่นเรื่องสวรรค์โน่นเรื่องบุญเรื่องบาปโน่น เรื่องทานบารมีถ้าใครทำบุญแล้วก็ได้ขึ้นสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้เออชั้นจาตุมเท่านี้ร้อยเออชั้น สูงขึ้นไปหน่อยก็หลายร้อยขึ้นไปไปหลายพัน ชั้นจาตุมห้าร้อยเออ ชั้นดาวดึงส์หนึ่งพันชั้นยามา พันห้าไล่กันไป ชั้นดุสิตสองพัน <laughs> ลูกก็เห็นอยู่นี่ จ้างกัน เพราะอะไรลูกเนี่ย นี่ พูดเมื่อกี้ไงลูกนี่ เพราะไม่มีความเมตตาเหมือนที่ลูกคิดนั่นแหละ ความเมตตาไม่มี ความสัตย์ความจริงไม่มี พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติพระกลุ่มนี้ ไม่สมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวพัส ถ้าไม่มีความสัตย์ความจริง ไม่มีความข่มใจ ไม่เพียรพยายามเพื่อละกิเลส ไม่สมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวพัส และทุกวันนี้นะลูก ใครบวชมาก็ปุ๊บปั๊บ ไม่รู้ว่าใครบวชใครตั้งแต่ตั้งนะโมนี่เนี่ย อุปัชฌายะ ผู้สวดได้สอนแต่ตั้งตั้งนะโมไม่รู้ว่าใครเป็นคนบวชกันแน่ ระหว่าง นาคผู้ที่เข้าไปบวชและคู่สวดหรืออุปัชฌาย์ ไหนละลูกเนี่ยความจริงใจความสัตย์ความจริงลูกต้องเข้าใจได้ว่านี่ความเมตตามันเกิดขึ้นจากใจนะลูกนะ ความเมตตาเกิดขึ้นจากใจมันเป็นเชื้อที่ดีมาตั้งแต่ในอดีตชาติไม่ใช่ว่ามาอบรมบ่มนิสัย มันจะเป็นของมันเองโดยเป็นเชื้อที่ดีมา พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นเป็นกี่ล้านล้านพระองค์ก็ตามลูกนะ จะไม่สามารถที่จะเข้าไปก้าวก่ายเรื่องวิบากกรรมของสัตว์โลกได้เลย พระพุทธเจ้าจะมีอยู่กี่ล้านล้านพระองค์ก็อุบัติขึ้นเพื่อความสามัคคีเพื่อความเมตตาต่อกันแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายในกามโลกโลกโลกและรูปโลก แต่พวกเราทำไหมล่ะลูก เมื่อพวกเราไม่ทำก็ไม่มีประโยชน์พระพุทธเจ้า ให้ได้เพียงคำสอน ความสามัคคีพวกเธอก็ทำเอง ความเมตตาพวกเธอก็ทำเอง เรื่องบุญเรื่องบาปความเชื่อความเลื่อมใสพวกเธอต้องทำเองมีเองนะลูกนะ ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้า บัญญัติปั๊บแล้ว คนในโลกนี้หรือสามโลกนี้สัตว์โลกในสามโลกนี้จะกระทำตามเลย เป็นไปไม่ได้หรอกลูกนะ ความคิดของลูกเป็นความคิดที่ดีลูกนะ เป็นความคิดที่เลิศความคิดที่ประเสริฐ ถ้าเกิดว่า ลูกไปเมตตา กับไอ้ที่ ไม่รู้บุญไม่รู้บาปลูก ไอ้ที่เดินตามถนนหนทาง พวกยาบุ้มยาบ้าพวกนี้มันเต็มอยู่นั่น พ่อฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ฆ่าน้อง พวกไม่มีบุญไม่มีบาปพวกนี้ลูกไปเมตตาแล้วมันได้อะไรขึ้นมาเลยลูก อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนเมตตาตนเองก่อนนะลูก ความเมตตานี้ต้องเมตตาตนเองซะก่อน เอาตัวเองให้ตลอดรอดฝั่งซะก่อนลูกสมควรสอนค่อยสอน สมควรที่จะมีความเมตตาต่อใครก็เมตตานะลูกไม่สมควรก็ไม่เมตตา พระเจ้าพากระทำมานะลูกนะไม่ใช่ว่าจะเมตตาครอบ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 ไปหมด ใช่สอนให้คนเมตตาเสมอกัน แต่การเมตตาของเราเนี่ย กับบุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยเราต้องต้องเจาะจงได้ว่าเราจะมีความเมตตา และให้ความสามัคคี ดูแลใคร ลูกต้องคิดตัวนี้ ไม่ใช่ว่าอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูกเห็นคนก็ดีไปหมดดีไปหมด ถ้าเขารู้บุญรู้บาปไหมล่ะลูก ร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานนะลูก ร่างมนุษย์ใจเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ร่างมนุษย์ใจเป็นมนุษย์หาที่ไหนยากที่สุด เพราะเดี๋ยวนี้ การเกิดนั้น ที่เป็นรูปเป็นร่าง ส่วนมากจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน คือร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานไงลูกนั้นการเกิดของมนุษย์นี่ยากมากที่สุดพระพุทธเจ้าจึงอุปมาอุปไมยเหมือนกับเต่าตาบอดนะ ที่อยู่ในท้องมหาสมุทรร้อยปี ลอยขึ้นจาก ใต้น้ำ ขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อต้องการที่จะเอาหัวสอดเข้าในรูไม้ไผ่ ไม้ไผ่นั้นก็เบาๆลูกก็เล็กๆวางอยู่เหนือน้ำ เต่าก็เต่าตาบอดแล้วรู้ได้ยังไงว่า กระบอกไม้ไผ่ รูไม้ไผ่อยู่ที่ไหนนี่แหละการเกิดเป็นมนุษย์ยุ่งยุ่งยากยากขนาดนั้น ยากจริงๆนะลูกนะ และทุกวันนี้ เราจะไปแสวงหาได้ยังไงลูกก็เหมือนเต่าตาบอดนะ ลูกเห็นมนุษย์นี้ลูกคิดว่าเป็นมนุษย์เหรอ ถ้ายกหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆมันไม่ใช่นะลูกนะร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราจะมีความเมตตาต่อสัตว์เดรัจฉาน พวกหมูพวกหมาพวกเป็ดพวกไก่พวกอะไรก็ยังดีกว่าที่เป็นรูปเป็นร่างว่าสัตว์เดรัจฉานนะลูกนะแต่ เราจะไปมีความเมตตากับร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานอู้นี่อันตราย เราไม่ทราบว่าเขาคิดนึกตึกตองยังไง เราไม่ทราบเลย อยู่ด้วยกันผัวเมียก็ยังฆ่ากันอยู่อยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกยังฆ่ากัน พ่อแม่ลูกพี่น้องวงศาคณาญาติ ถ้ากลุ่มนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉานหมดเลยลูก ไม่ได้เลือก มาตอนนี้เมียพ่อ เออไม่ได้เรียกว่าอันนี้เป็นพี่ป้าน้าอาไม่ได้สนใจ สมสู่อยู่กันเหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน แล้วเราจะไปเทศเรื่องความเมตตาเขาก็หัวเราะเยาะเย้ยถากถางสิลูกแม้แต่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นนี่ ในสมัยที่มีพระรูปหนึ่งนี่ที่จะไปจำพรรษาเมืองคนดุ เมืองนั้นจะไม่มีความเมตตากันเลย อยากจะฆ่าก็ฆ่ากัน เรียกว่าเมืองคนดุ อยากจะเข็นฆ่ากันก็เข็นฆ่ากันอยากจะเอาเมียใครก็เอาอยากจะเอาผัวใครก็เอาอยากจะฆ่าลูกใครก็ฆ่า พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้าม แต่พระรูปนั้นเป็นวิบากกรรม ก็เลยไปจำพรรษาที่เมืองคนดุ แม้พระพุทธเจ้าก็ยังห้ามนะลูกนะ ไม่ให้ไปเมืองที่ไม่มีศีลธรรม ลูกลองคิดดูนะไม่สามารถพูดได้พวกนี้ พระรูปนี้ ไปจำพรรษาที่เมืองคนดุพระพุทธพระพุทธองค์ ทรงเสด็จไปเยี่ยมเพียงครั้งสองครั้งแค่นั้นเอง ลองคิดดูนะลูกนะ แต่ก็ไม่ได้มีบัญญัติว่า เขาฆ่า เขาทำลายนะ ก็ก็ไม่ได้มีบัญญัติว่าเขาใส่บาตรให้ฉันหรือเปล่า ไปจำพรรษาที่เมืองคนดุ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังทำไม่ได้นะลูกนะขอให้ลูกจักริเข้าใจด้วยนะ แต่เราจะทำได้หรือลูกนะ เมตตาตัวเองเมตตาตนเองดีกว่า อหังสุขีโตโหมิ ขอให้ข้าพระเจ้าจงมีความสุข เอาตัวนี้ก่อนดีกว่าลูกสุขยังไง นั่นสุขในการละบาปบำเพ็ญบุญ เพราะเรารู้บุญรู้บาปเนี่ยเรารู้ว่าบุญมีบาปมี สวรรค์มีนรกมี เมืองปณิพานมี เราเชื่อของเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ความคิดนี้ ไปพูดกับเมืองคนดุ หรือพวกที่ร่างมนุษย์จะเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาไม่หัวเราะเย้ยถากถางเราเลยลูก อืมพอปรารภธรรมตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยพอพูดถึงพระก็ยังไม่มีความเมตตาอยู่ ลูกจะไปสอนยังไงนะลูกจะไปสอนบาสุติกาให้เขามีความเมตตาสอนได้ยังไงนะลูกเนี่ย หลวงปู่สอนทุกกันเลยนี่ต้องการให้พระมีความเมตตาต่อสัตว์โลกทั้งกลางโลกรูปโลกและอรูปโลก ถ้าเขาทำไม่รู้นะ หลวงปู่ยกพระวินัยขึ้นเพื่อความสามัคคีในคณะสงฆ์ในหมู่ในคณะ เพื่อไม่ให้ทะเลาะเบาะแว้งเป็นแบบอย่างให้กับประเทศชาติบ้านเมืองให้กับสังคม เพื่อสร้างความเมตตาต่อกันแล้วพระว่ายังไงล่ะเขาก็หัวเราะดิ เยาะเย้ยถากถางก็ดังที่ลูกเห็นนั่นน่ะ โดนด่าโดนหาเรื่องอยู่ตลอดน่ะทั้งที่นี่คือความสามัคคีคือความเมตตาต่อกัน ในการแสดงธรรมกับไม่เห็นเลยว่าเราแสดงธรรมเพื่อความสามัคคีเพื่อความมีเมตตาต่อกันว่าเราดุบ้างว่าเราด่าบ้างว่าเราตำหนิติเตียนโมคณะบ้าง ใช้ไอ้การเทศที่รุนแรง ไปว่าคนนั้นไปว่าคนนี้ ไหนล่ะรุนแรงที่ไหน หลวงปู่พูดถึงเรื่องไอ้พวกชิงหมาเกิด มันก็เป็นธรรม ที่เพื่อสร้างความสามัคคีต่อกัน หลวงปู่พูดถึงพวกพระเหลืองห่มหมา หลวงปู่ก็พูดเพื่อความสามัคคีในธรรมในวินัย ไหนล่ะรุนแรงที่ไหนล่ะ หลวงปู่บอกให้ไอ้พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยเนี่ยนะ ไอ้พวกชิงหมาเกิดนี่ไอ้พวกที่ไม่รู้บุญรู้บาปนี่เอาผ้ากาสาวพัดหรือผ้าเหลืองมาห่มไว้เนี่ย สมควรที่จะเอาผ้าเหลืองออกและลอกหนังหมามาห่มซะหลวงปู่ก็พูดเพื่อความสามัคคี ตัดสินปัญหาให้พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยนั่นน่ะออกจากพระพุทธศาสนา เพราะพวกนี้ โปรดไม่ได้ ความสามัคคีไม่มีความเมตตาก็ไม่มี มีแต่หาอยู่หากินตามปฏิภาษาของร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานใจเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นยักษ์เป็นมาร ลูกจะไปสร้างความสามัคคีกับพวกนี้จะสร้างความเมตตากับพวกนี้เป็นไปไม่ได้หรอกลูก ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย หลวงปู่สู้อยู่เดี๋ยวนี้สู้เพื่อความสามัคคีนะ สู้เพื่อความเมตตาถ้าไม่มีความเมตตา หลวงปู่ไม่เทศเลย หลวงปู่อยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวมีความสุขแล้วนั่นเป็นการเห็นแก่ตัวอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว มีใครก็ไปยุ่งไม่ยุ่งทำไม บิณฑบาตฉัน อิ่มแล้วก็จบแล้ว คอยวันร่างกายจะแตกสลาย พอเราบวชมาเราไม่ได้หวังอะไรที่จะบอกว่าหรูหราฟู่ฟ้า เราไม่ได้บวชมาเพื่อต้องการความเด่นความดัง ลาภสักการะความสรรเสริญเดือนยอ เราบวชมาเพื่อต้องการเป็นพระดีเป็นคนดี เป็นสมณะที่สมบูรณ์เต็มภูมิ ต้องการเป็นพระอรหันต์เท่านั้น หลวงพ่อไม่ได้บวชมาเพื่อมาก่อก่อจ้างสร้าง บวชมาเพื่อต้องการความเด่นความดัง หรือบวชมาแล้วหิวแสงเหมือนที่หมู่คณะว่าหลวงปู่นั่น ลูกก็เห็นนี่ เราพูดขึ้นเพื่อความสามัคคีกลับเป็นผู้หิวแสงกลับเป็นผู้อยากเด่นอยากดัง ต่างคาราฟ้ากับดินนะลูกนะ ก็เพราะว่า พระเรานี่ไม่เคารพพระพุทธเจ้า คือไม่เคารพหลักธรรมหลักวินัย ถ้าพระเราเคารพพระพุทธเจ้าปั๊บไม่ผิดพระวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆปั๊บ เวลาที่มีผู้รู้ครูบาอาจารย์หมู่คณะมาตักเตือนติเตือนปรับสภาพปั๊บด้วยความสามัคคีเพราะการบัญญัติหลักพระวินัยนั้นเพื่อความสามัคคี เพื่อพระที่เลวๆซ้ำชามที่แก้ยาก ที่ไม่รู้บุญไม่รู้บาป เอาผ้าเหลืองผ้ากาสาวพัดมาห่มไว้ พระเจ้าจึงบัญญัติเลยว่านี่ พวกนี้ไม่สมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวพัด อย่าห่มเลยอย่านุ่งเลยอย่างนั้นหลวงปู่จึงเทศ เรื่อยๆว่าสมควรที่จะเอาผ้าเหลืองออกและลอกหนังหมามาห่มซะ เพราะหมานั้น มันยังเป็นสัตว์เดรัจฉานเต็มภูมิของมันมันพอสอนได้ แต่ร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานมันสอนไม่ได้นะลูกนะ นี่แค่นี้ก็ยังทำไม่ได้เนี่ย แค่ทำคุณงามเพื่อความสามัคคีจะกี่ลูกเข้าใจไหมเพื่อความสามัคคีเฉยๆในธรรมในวินัยนี่ ก็ยังทำไม่ได้พระเราอะแล้วจะเอายังไงล่ะลูกอะ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องความเมตตา ไม่ต้องไปพูดถึงไกลขนาดนั้นลูก แต่พระเรานี่ มีหิริความละอายแก่ใจเข้ามาปั๊บ มีความเคารพในผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่เห็นไหมล่ะ ความเคารพเกิดปั๊บนั่นความเมตตาแฝงอยู่นั่นความสามัคคีแฝงอยู่นั่น พุทธเจ้าบัญญัติแล้วพ่อบัญญัติแล้ว ห้ามจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมจำเป็นต้องรับต้องมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับ ไวยาวัจส่วนไวยาวัจกรส่วนตัวการใช้จ่ายก็เช่นเดียวกัน ห้ามขุดดินดายา ห้ามปราดของเขียว ห้ามนำธรรมะ ไปขับเสียงยาวคือพวกเทศเลเทศเสียง ห้าม เป็นเดียรฉานเรียนเดียรฉานวิชา ในศาสนา เราตถาคตโดยเด็ดขาด พูดถึงพวกทำเครื่องรางของขลังขาย ว่าเป็นผู้พิเศษ เดี๋ยวก็รุ่นนั้นบ้างเดี๋ยวก็รุ่นนี้บ้าง พวกนี้ก็คือเดียรฉานวิชา เวลาตายปั๊บก็ต้องไปจมในนรกปุ๊บปั๊บทันที พระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วไม่ยอมรับ ไม่ยอมฟังทิฏฐิไหมลูก จิตแข็งกระด้างไหมลูก ความสามัคคีไม่มีและความเมตตาจะเกิดขึ้นได้ยังไงลูกความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีความสามัคคีและความเมตตาจะเกิดขึ้นได้ยังไง นั่นแหละไอ้พวกนี้มันไปปฏิบัติจนมันชินชาหน้าด้านหมดแล้วล่ะ มันเอานิสัยที่เร็วๆซามๆมาประพฤติปฏิบัติตนมันเป็นการชินชาหน้าด้านไปหมดแล้วลูก ชินในการกระทำชินในการพูดที่ทำลายหลักธรรมหลักวินัยชินในการกระทำ มันชินชาไปหมดแล้วลูกมันจึงหน้าด้านไม่มีความละอายอ่ะ เราจะให้ลูกไปเทศเรื่องความสามัคคีแต่ไปเทศเรื่องไอ้ให้สัตว์โลกไอ้ มีความเมตตาต่อกันลดความรุนแรงเขาก็หัวเราะเยาะเย้ยถากถางเราสิลูก ตัวใครตัวมันดีกว่ามั้งลูก ที่เป็นกลางๆด้วยความเมตตาที่เราพอที่จะทำได้ซะลูก เอาตัวเองให้ตลอดรอดฝั่งดีกว่าว่าเดี๋ยวนี้ เรา มีความ เคารพเทิดทูนในผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ไหม เดี๋ยวนี้เรามีความเคารพเทิดทูนในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือไม่ ทีนี้ในครอบครัวของเรานี่อบอุ่นไหม ผัวเมียทะเลาะกันหรือไม่ลูกทะเลาะกันไหม ลูกอยู่ในโอวาทหรือไม่ เอาครอบครัว ของเราก่อนดีกว่าลูก เรื่องอื่นค่อยว่ากัน ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน เอาของเราดีกว่าลูกให้มันจบที่เราตรงนี้ ถ้าเป็นบุญเป็นกุศลที่ มี ต่อกันก็จะเข้าหากันเองโดยธาตุ ไม่ต้องไปคิดว่า จะไปเทศเรื่อง ความเมตตา ให้คนนั้น เขามีความเมตตาต่อกันให้คนนี้เขามีความเมตตาต่อกัน อย่าเลยลูกไม่ได้ผล พอเทศมากี่ปีแล้วลูก โดนด่าทั้งนั้น พอเทศมากี่ปีแล้วลูก โดนด่าตลอดโดนด่าตลอดหมู่คณะด่าตลอดประนามตลอด ครูบาอาจารย์ก็ด่าตลอดประนามตลอดอุบาสกอุบาสิกาก็ด่าตลอดประนามตลอดก็ดังที่ลูกเห็น แล้วจะไปเทศเขาเรื่องอะไรล่ะลูก พวกนี้สมควร ไหมลูกที่จะจัดเข้าไปในร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน เทศพูดไม่ได้หรอกลูกให้มันให้ให้สัตว์เดรัจฉานมีความสามัคคีต่อกันมีความเมตตาต่อกันเป็นไปไม่ได้ พ่อจึงเทศเสมอว่าพวกนี้ไม่สมควรพระพวกนี้ไม่สมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวพัส สมควรที่จะเอาผ้ากาสาวพัสที่เรียกที่ประเสริฐของพระเจ้าออกไปซะ แล้วไปลอกหนังหมามาห่มซะมันก็น่าจะจบตรงนั้น ยากนะลูกนะยากที่สุดเลย มีหน้าเวลาที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้ใหม่ๆ พระองค์จงจงเอ้ยจงพระองค์นี่ สึเอ้ยแล้วว่าทรงท้อพระทัย ไม่อยากจะสอนสัตว์โลกเพราะอะไรนี่แหละลูกเนี่ย เพราะพระพุทธเจ้านะลูกเนี่ยสามารถรู้วาระจิตของสัตว์โลกทั้งกามโลกรูปโลกและรูปโลกทั้งกายหยาบและกายละเอียด ลูกพี่นานดูตัวนี้นะ พระพุทธองค์จึงทรงท้อพระทัย ไม่คิดที่จะสอนใคร สอนก็ได้แค่นั้น ไม่คุ้ม มันไม่คุ้มนะลูกนะ พระพุทธเจ้าได้ส่วนเดียวสามส่วน เป็นคนชั่ว เป็นสัตว์ที่ชั่ว ส่วนเดียวพอฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยได้ ในส่วนเดียวลูกได้นิดนึง ได้เปอร์เซ็นต์เดียวอ่ะ อีกสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย ปล่อยทิ้งปล่อยทิ้ง ถ้าเป็นม้าก็มันฝึกไม่ได้ก็ฆ่ากินนั่นแหละไม่มีประโยชน์นะ อย่างนั้นสัตว์โลกเนี่ย จึงอยู่ด้วยความลำบากมนุษย์จึงอยู่ด้วยความลำบาก เพราะความเมตตาต่อกันไม่มี ความสามัคคีไม่มี หลวงปู่เพียรพยายามก็ต้องการให้พระนี่มีความสามัคคีต่อกันเอาธรรมเอาวินัยเป็นเครื่องวัด ในความสามัคคี ไม่เห็นไม่อยากเห็นแตกแยกนิกาย ไม่อยากเห็นว่าสายนั้นสายนี้ ต้องการเอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยธรรม ผลสุดท้ายมันก็ไร้ผลนะลูกไม่ได้ผล